วิธีเชื่อมต่อข้อมูลสินค้าจาก Lazada มายังร้านค้าเทพ Shop เข้าสู่หลังร้าน ไปที่เมนู Lazada กดดึงข้อมูลเพื่อดึงข้อมูลสินค้าจากช่องทางขาย Lazada คุณสามารถเลือกเชื่อมต่อข้อมูลได้สองรูปแบบ แบบที่หนึ่ง ดึงข้อมูลมาสร้างเป็นสินค้าใหม่บนเทพ Shop กดสร้างเป็นสินค้าใหม่ ระบบจะแสดงหน้าตั้งค่าเชื่อมต่อ ให้คุณเลือกหมวดหมู่สินค้า และเลือกประเภทสินค้า จากนั้นเลือกตั้งค่าการเชื่อมต่อข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น เลือกใช้งานชื่อสินค้าให้เหมือนหรือต่างกัน เลือกใช้งานภาพสินค้า เลือกซิงค์ข้อมูลไฮไลท์ เลือกซิงค์รายละเอียดสินค้า หรือเลือกการแสดงราคาสินค้า เรียบร้อยแล้วกดยืนยันการสร้างสินค้าใหม่ ระบบจะแสดงข้อมูลการสร้างสินค้าในเทพ Shop คุณสามารถคลิกลิงก์สินค้าบนเทพ Shop เพื่อเข้าสู่หน้าจัดการข้อมูลสินค้า กรอกรายละเอียดสินค้าต่างๆ ตามที่เทพ Shop รองรับได้เลย และสามารถกดดูสินค้าที่หน้าร้าน ได้ที่ปุ่ม ดูหน้าแสดงสินค้า แบบที่สอง เลือกเชื่อมต่อสินค้าบน Lazada กับเทพ Shop เข้าด้วยกัน กดเชื่อมต่อกับสินค้าเดิม ระบบจะให้คุณเลือกสินค้าที่ต้องการเชื่อมต่อ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าตั้งค่าการเชื่อมต่อ คุณสามารถเลือกซิงค์ชื่อสินค้าโดยใช้เป็นชื่อเดียวกัน ด้วยการเลือกว่าให้ยึดตามช่องทางไหนเป็นหลัก หรือเลือกใช้งานแยกกันก็ได้ เลือกซิงค์ภาพสินค้า เลือกซิงค์ข้อมูลไฮไลท์ รายละเอียดสินค้า และเลือกตั้งค่าราคาขาย เรียบร้อยแล้วกดยืนยันการเชื่อมต่อ ระบบจะขึ้นข้อมูลการเชื่อมต่อ โดยแสดงลิงก์สินค้าใน Lazada และเทพ Shop เมื่อกลับไปดูที่เมนู Lazada จะพบกับรายการสินค้าในหัวข้อใช้งานได้ เมื่อกดจัดการก็จะปรากฏรายการสินค้าที่เชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์ค่ะ